สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรี limited นะครับ มีชื่อว่า Snow Peep นั่นเองนะครับ อยู่ใน Slap Battle นั่นเอง ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะครับจำกัด ห้าหมื่น ชิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการรับก็คือทุกคนจะต้องตามหา สาม ของฟรีชิ้นที่แล้วนะครับ ให้เจอนะ ซึ่งมันจะมีตัว hood สีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวตุ๊กตาบ๊อบกับตุ๊กตาโลบนะครับ ซึ่งวิธีการรับนะครับ ให้ทุกคนทำตามผมได้เลยนะครับ จะบอกว่าเมื่อเราเอาของฟรีชิ้นนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ตัวถุงมือด้วยนะครับ หมวก hood สีเหลืองนะครับ วิธีการรับก็คือเราจะต้องตามหาตัว keypad นะครับ หรือว่าตัวแป้นนั่นเอง ซึ่งตัวแป้นจะอยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือใต้ต้นไม้ด้านหลังที่มีโมไอนะครับและอีกที่หนึ่งนะครับก็คือด้านหลังต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงเกาะที่มีต้น Slapple นะครับเมื่อเราเจอ keypad หรือว่าตัวแป้นแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องใส่โค้ดสี่หลักนะครับ ซึ่งตัวโค้ดสี่หลักนะครับ ตัวโค้ดสี่หลักนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นตามภาพนี้เลยนะครับ เมื่อเราใส่โค้ดถูกแล้วนะครับเราก็จะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนถูกวาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาหลังแผนที่นะ มันจะมีของฟรีอยู่นั่นเองนะครับ ก็ให้เข้ามาตรงนี้เลย นี่นะครับ ให้เรากดคลิกเลย เรียบร้อยได้มาแล้วหนึ่งชิ้น ต่อมานะครับจะเป็นตุ๊กตาโลบนะครับ วิธีการรับก็คือทุกคนจะต้องให้คนที่มีถุงมือโลบแล้วก็ถุงมือบ๊อบนะครับเสกสองอย่างเนี้ยเพื่อให้มารวมเป็นประตูนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องใช้ถุงมือธรรมดานะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้ถุงมือธรรมดาแล้วเนี่ยมันจะดูดเราเข้าไปในนี้นะครับ และเราก็ต้องลุ้นว่าเราจะวาร์ปหรือเปล่า เมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ วิธีผ่านก็เหมือนกับตอนที่เราไปเอาถุงมือนอนะครับ เมื่อทุกคนมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาตรงประตูเล็กๆตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะโผล่มาที่ห้องขังนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนเดินมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายมานะ เราจะเจอตุ๊กตาโลบอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกได้เลย เรียบร้อยเราได้มาแล้ว อย่างสุดท้ายจะเป็นตุ๊กตาบ๊อบนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการได้ตัวตุ๊กตาบ๊อบเนี่ยเราจะต้องใช้ถุงมือ reverse นะครับ กด skill E แล้วไปหาคนที่ใช้ถุงมือ reverse แล้วกด skill E ตามนะครับ หลังจากนั้นให้ตบเขานะ ตัวเราก็จะกระเด็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะวาร์ปนะ เมื่อเราวาร์ปมาตรงนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนขึ้นมาด้านบนนะครับ จะมีตุ๊กตาบ๊อบอยู่ด้านบนนะ เมื่อเราเจอตุ๊กตาบ๊อบแล้วให้เรากดคลิกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามีของครบ สาม อย่างแล้วเนี่ยให้เรามาตรงประตูสีขาวทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าประตูขาวเสร็จแล้วมันก็จะพาเราวาร์ปไปอีก map หนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าประตูก็จะพาวาร์ปมาที่นี่นะครับ ให้เราเดินมาคลิกตุ๊กตาได้เลย เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วเราก็กด buy ได้เลยนะครับ
Easy.
ต่อมานะครับจะเป็น skill ของถุงมือแพนนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดคลิกเนี่ยจะเป็นการตีนะ ก็ไม่ต้องบอกก็รู้แหละ เมื่อเราตีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คนที่โดนตีนะครับจะกระเด็นไปโดนตัวล่างที่เราเสกมานะครับ ก็คือมันจะมีตัวเหลืองๆโผล่มาตีนั่นแหละ และเรายังสามารถกด E เพื่อควบคุมได้นะครับ ว่าเราจะตีไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาได้นะครับ แบบนี้นะ อีกอย่างนะครับบางครั้งเนี่ยคนที่ถูกตีบางทีก็อาจจะกลายเป็นทองได้นะครับ ก็คือมันจะมีตัวร่างโคลนสีเหลืองนั่นแหละที่ถือตัวกระทะสีทองอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ต้องตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเป็นสีทองอะนะก็คือง่ายๆนะครับคือผมไม่รู้แหละว่าแบบกระทะสีทองเนี่ยมันจะโผล่มาตอนไหนนั่นแหละก็ skill ของมันก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดสเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ